สวัสดีค่ะ สเปียกรกเพนียเนอร์วันนี้น้องปีโคตรอยากรวยนะคะ พามาเก็บใบเตยเอาไปทำอะไรเอ่ย เอาไปใส่ข้าวต้มนะคะเพื่อนๆ ต้มข้าวให้สุกแล้วนะคะ แล้วก็ล้างใบเตยเสร็จแล้วก็ม้วนนะคะ พันๆมัดแล้วก็ใส่เลยค่ะเพื่อนๆ น้องปีใส่แค่สามใบเองนะคะ ให้มันมีกลิ่นหอมนะคะ เวลาเรากินข้าวต้มนะคะเพื่อนๆ นี่รอสักพักนะคะ ให้มีความหอมใบเตยออกสักพักหนึ่งก่อนนะคะ ข้าวก็โอเคค่ะ สุกได้แล้วนะจ๊ะเพื่อนๆ เดี๋ยวน้องปีจะใส่เกลือไปหน่อยนะคะเพื่อนๆ ให้มีความเค็มนิดๆนะคะ ต้มให้กลิ่นใบเตยออกแป๊บหนึ่งนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวไปกินด้วยกันเลยนะคะเพื่อนๆหอมแล้วค่ะได้แล้วปะ ไปกินด้วยกันเลยจ้า ทำข้าวต้ม ใบเตยเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ จะกินแค่ข้าวต้มก็ยังไงอยู่นะคะ เราก็เอากุ้งนะคะ มาลวก ให้สุกสักหน่อยนะคะ จะได้เอาไปกินกับข้าวต้มใบเตยแซ่บๆกันนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ กุ้งก็ใหญ่พอสมควรอยู่นะคะเพื่อนๆ ปะ เดี๋ยวเราเอาไปต้มนะคะ นี่ น้ำเดือดแล้วค่ะ ใส่กุ้งไปเลยจ้า นี่ ไว้แป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวค่อยมาดูกันจ้า โอเคค่ะ น้ำ สีสัน น่าจะสุกแล้วนะคะเพื่อนๆ ปะปิดแก๊สได้เลยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะตักกุ้งใส่จานจ้า ปะ ไปกินกันเลยจ้า นี่นะจ๊ะ ก็มีน้ำจิ้มสุกี้นะจ๊ะ แล้วก็มีแตงกวานะคะ แล้วก็ข้าวต้ม หอมหอมใบเตยเลยจ้า น้องปีตั้งชื่อว่าข้าวต้มใบเตยนะจ๊ะ หอมน่ากินมากเลยจ้า มา มากินกับน้องปีกันเลยจ้า
มากินไหม
อะไร
กินหรือเปล่า
มากินบอกว่าไม่กินได้กินไม่กิน
เอามาชิมซสักหน่อย มา มาอ่ะมาแล้วนะ ยิ้มหน่อยค่ะอ่า เอาเลย โอ้โห แซ่บเลย หอมมาก
งาเขาดำเลย
อืม หอมใบเตย พอตอนนั้นนะแม่ทำข้าวต้มอ่ะ โต้รุ่งขายแม่ใส่ใบเตยเนี่ย อืม มันจะมี ความหอมอร่อย อืม
แกะให้หนูหน่อย